เพลาเพลินบุรีรัมย์นะครับ ก็ เป็น โซนแผนที่คร่าวๆตามนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เพลาเพลินแล้วนะครับ ที่เพลาเพลินบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ มาเดินชมบรรยากาศ ที่เพลาเพลินกันก่อนนะครับ นี่มาดูเลยครับ มีเปิดเพลง ฟัง ก็มี คล้ายๆเป็น พิพิธภัณฑ์โรงเรือนนะ ทางด้านนี้จะเป็น อะไร การละครั้งหนึ่งนะเพลาเพลิน โรงเล่นเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เล่นได้ ลองเข้าไปดู อ๋อ จะเป็น ของเล่นนะครับ ของเล่นสมัยเก่านะ บางอันก็ เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หมูสมาธิ อ๋อ อันนี้ตั้งเอาไว้ตั้งดู ให้มันเรียงกันใช้สมาธิ เดินชม เนี่ยเป็น กระสวยอะไรนี่ เรียกว่ากระสวย อืมด้านนี้ก็จะเป็น เตารีดโบราณนะ มีเตารีดโบราณ อันนี้ก็จะเป็น จานชาม ช้อน โบราณนะครับอันนี้ ด้านนี้เป็นอะไร โทรศัพท์โบราณโอ้ยสวยมากเลย โทรศัพท์โบราณ โอ้ว้าว นี่ อันนี้ก็ยังเป็นโทรศัพท์อยู่ ทีวี ทีวีรุ่นนี้ เก่ามาก สมัยตอนเป็นเด็กเคยดูนะครับ <laughs> สมัยตอนเป็นเด็ก โอ้ มีนาฬิกาทราย วิทยุว้าว มีวิทยุโบราณ รุ่นนี้ก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับนี่ ตอนเป็นเด็กก็ไม่ทัน กระดานชนวน โอ้ นี่ เขียน เขียนกระดานชนวน ไว้เรียนหนังสือสมัยโบราณ ใช้แทนกระดาษ นะครับ กล้องส่องทางไกล เนี่ยเราบอกกล้องส่องทางไกล ไม่น่าใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นพวก เครื่องคิดเลข <laughs> เขาเรียกอะไรเครื่องคิดเลขโบราณ ลูกคิดอ่าใช่ลูกคิด อันนี้ก็เป็นเครื่อง เครื่องชั่ง เครื่องชั่งตาชั่งโบราณ นะครับ วิถีไทยเลย เครื่องเล่นวิทยุโอ้ National สมัยก่อนมีแต่ National อันนี้เป็นโอ้อันนี้สวยอันนี้ก็สวยอันนี้เป็น แป้นพิมพ์ดีด แป้นพิมพ์ดีดนี่ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องคิดเงินโอ้ เครื่องคิดเงินนะครับนี่ เครื่องคิดเงินแป้นพิมพ์ดีด นี่จะเป็นตะเกียง เห็นอยู่ตะเกียงเจ้าพายุ นะครับ อ่านี่ก็เป็น เครื่องดนตรี นะครับเครื่องดนตรีสมัยโบราณ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ย เครื่องเล่นแผ่นเสียง พัดลม พัดลมโบราณ หาดูยากนะ ไวโอลิน นี่ไวโอลิน นี่ ไมค์ ไมค์ร้องเพลง เป็นหีบเพลง หีบเพลงแซกโซโฟนนะครับ ทำเป็ด ว้าว อันนี้น่าจะเป็นเปียโนนะเครื่องเล่นเปียโนเป็นตู้ใหญ่ อันนี้ตู้ใหญ่ นี่ก็เป็น รายละเอียดคัมภีร์ใบลานของขวัญล้ำค่าจากอดีต ปัจจุบัน หลังจากที่ชม ทางพิพิธภัณฑ์ เรื่องห้องการละเล่นแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไป อีกตึกหนึ่งก่อนนะครับดูพิพิธภัณฑ์อีกตึกหนึ่ง ตึกนี้จะเป็น ลูกจีน บ้านลูกจีนนะครับ บ้านลูกจีนไปดูของจีนจีน บ้านลูกจีน ว้าว สวยนะ โหอันนี้เป็น เห็นไหมครับมืดๆหน่อย เป็นสำเภาหยกนะครับนี่ อันนี้สำเภาหยก อ่า อันนี้เป็นอะไร กังฟูเส้าหลิน นี่เขาบอกเป็นกังฟูเส้าหลิน อันนี้ก็เป็นกังฟูเส้าหลินเหมือนกัน <laughs> เส้าหลิน เป็นลิง เจี๊ยกๆ อันนี้เหมยฮาวส้ม อันนี้ อ๋อเป็นคล้ายๆตะเกียบ นะเป็นตะเกียบ เหมยฮาว เหมย ฮวา โอ้อันนี้สวย อันนี้ก็จะเป็นสำเภาหยกเหมือนกันนะครับ เล็กลงมานิดนึงโอ้แต่สวยนะ โอ้ของจริงก็สวย อันนี้ มั่งคั่งอายุมั่นขวัญยืน เป็นสามเสียนนะ ฟังเพลงคลอไปด้วย กังไสโบราณ เครื่องกังไสโบราณ โอ้สวย ใหญ่นะจะยกไหวหรือเปล่า ต้องระวังถ้าถือต้องระวัง สิบแปดอรหันต์ อันนี้นะครับเป็นสิบแปดอรหันต์ อ่า โป๊ยเซียนด้านนี้ โป๊ยเซียน ด้านนี้เป็นเหล่านางฟ้า อ่า สวยนะ ทำสวย ด้านนี้เป็น ปางอุ้มบุตร นี่ด้านนี้เป็นปางอุ้มบุตร ปฏิวัติประชาชนจีนโอ อยู่ด้านข้างนี้ด้านนี้จะเป็น หินภูเขา หินภูเขา ด้านนี้ก็หินภูเขาเหมือนกัน อันนี้หินแม่น้ำ ด้านนี้เป็นหินแม่น้ำนะ จะเป็นใสๆ หินแม่น้ำจะเป็นใสๆอันนี้ก็หินแม่น้ำเหมือนกันนะครับ เป็นใสๆ ก็จะมีโต๊ะ โต๊ะที่นั่ง ก็สำเภาหยกนะครับก็ หมดแล้วตรงนี้